สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีจากดูไบนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การเช่าบ้านที่ดูไบนะคะ หาบ้านที่ดูไบเป็นยังไง ลักษณะบ้านเป็นแบบไหน แล้วราคาถูกแพงมากน้อยยังไง ไปชมกันในคลิปนี้กันค่ะ ลักษณะบ้านที่นี่นะคะก็มีหลากหลายค่ะ ทั้งในส่วนที่เป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าจะเป็นในส่วนของบ้านที่เป็นลักษณะวิลล่านะคะ ที่เรามองหาอยู่ก็คืออยากได้เป็นในส่วนของวิลล่าที่มี สาม ห้องนอนขึ้นไปนะคะ ในส่วนของ area เนี่ยเราอยากจะได้ในโซนที่เป็นโซนเหนือของดูไบด้วย ก็ค่อนข้างจะรายละเอียดลงมานิดนึงนะคะ ว่าเป็นโซนไหนอะไรยังไง บ้านแรกที่เราจะพาไปดูนะคะ อันนี้จะชื่อ area ก็คืออัลซาฟานะคะ ก็เป็นโซนที่อยู่ใกล้ชายหาดของดูไบนะคะ เป็นโซนทางตอนเหนือค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าบ้านของดูไบมีอะไรบ้างค่ะ
ที่แรกที่จะพาไปดูนะคะ ก็อย่างที่แจ้งว่าจะเป็นโซนอัลซาฟา อันนี้ก็จะเป็นตอนเหนือของดูไบนะคะ คือเรามองหาโซนที่ใกล้กับสนามบินนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้สะดวกกับการทำงานนะคะ ลักษณะบ้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะดูเหมือนเป็นทาวน์เฮาส์เหมือนของที่ไทยค่ะ เนื่องจากมันจะแบบมีผนังติดกันนะคะ เข้ามาข้างในเนี่ยเปิดเข้ามาเราก็จะเห็น อันแรกก็มีมีห้องใต้บันไดนะคะ ที่ไทยเราอาจจะไม่ได้มีห้องใต้บันไดเป็นปกติอะนะคะ เข้ามาก็มี สองชั้นนะคะ ก็มีบันไดขึ้นไปชั้นสอง มีโถงห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ประตูเปิดออกไปด้านหลังนะคะ ลักษณะวิลล่าแบบนี้เขาจะเรียกเป็นคอมพาวด์วิลล่านะคะ ก็คือเป็น วิลล่าหลายๆหลังอยู่ติดกันนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงกลาง ซึ่งแต่ละบ้านเนี่ยเขาก็สามารถมาใช้สระว่ายน้ำร่วมกันได้นะคะ บ้านนี้ก็จะมีพื้นที่สีเขียวเป็นสวนขนาดเล็กๆข้างๆบ้านให้ด้วยนะคะ เรากลับเข้ามาที่ห้องนั่งเล่นอีกครั้งนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำแขกนะคะ เข้ามา ส่วนด้านหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นห้องครัวนะคะ นี่จะเป็นในส่วนของชั้นสองอะค่ะ ก็เป็นหนึ่งห้องนอนที่อยู่ชั้นสองนะคะ ด้านบน ก็มองไปก็จะเป็นระเบียงเห็นวิวหน้าบ้านนะคะ เมื่อสักครู่ที่เข้ามา ห้องน้ำก็ มีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ เล็กกว่าห้องแรกนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันนะคะ มีอ่างอาบน้ำด้วยเหมือนกันค่ะ เป็นวิวจากห้องนอนนะคะ ก็จะเห็น ส่วนของหลังบ้านที่เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็สวนเล็กๆค่ะ เว็บไซต์ในการหาบ้านที่ดูไบนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บที่ชื่อ Dubizzle นะคะ ในเว็บนี้เนี่ยจริงๆก็จะคล้ายของที่เมืองไทยมีหลายๆเว็บนะคะ อันนี้เข้ามาก็สามารถทำการเลือก area ได้นะคะ แล้วก็เลือกว่าเราจะหาอะไรนะคะ นอกจากหาบ้านแล้วเนี่ยยังมีอย่างอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นมีขายรถอะไรเงี้ยค่ะ ก็เบื้องต้นเราก็เลือก area นะคะที่เราสนใจ แล้วก็เลือก residential unit นะคะ ในส่วนของรายละเอียดฟิลเตอร์เนี่ยเราก็สามารถใส่ได้เลยว่า เราสนใจที่จะเอ่อเป็น area ไหนนะคะ อันนี้สนใจที่จะดู Jumeirah นะคะ เราก็คีย์ไปว่าเป็น Jumeirah area ค่ะ ต่อมานะคะเราก็สามารถกรอก ในส่วนของช่วงราคาที่เราสนใจนะคะ เป็นตัวอย่างเราก็กรอกไปที่ minimum ที่ หนึ่งแสน นะคะ แล้วก็ maximum เนี่ยใส่ไปที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะคะ ซึ่งราคาของที่นี่เนี่ยจะเป็นราคารายปีนะคะ minimum bedroom แล้วก็ใส่ที่ สาม bedroom ไว้ก่อนนะคะ เมื่อกด search แล้วก็จะมีการแสดงผลนะคะ บ้านต่างๆที่ตอนนี้มีลงประกาศไว้นะคะ แล้วก็ทำการติดต่อในส่วนของเอเจนต์เพื่อที่จะทำการนัดหมายขอดู บ้านหลังนั้นๆนะคะที่เราสนใจค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ บ้านของดูไบเนี่ยที่มีการประกาศเนี่ยราคาที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นราคาของทั้งปีนะคะ ก็คือถ้าจะคิดเป็นต่อเดือนเนี่ยเราก็จะต้องนำมาหาร สิบสอง เองนะคะ แล้วก็การชำระเงินในการจ่ายค่าเช่าเนี่ยของที่นี่เนี่ย โดยส่วนมากเราจะต้องจ่ายชำระเงินเนี่ยเพียงแค่หนึ่งเช็คหรือหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อรองนะคะ ว่าจะขอจ่ายเป็นแบ่งจ่ายสองครั้งหรือสี่ครั้งได้หรือไม่อะค่ะ ก็จะอยู่ที่การตกลงกันระหว่างเรากับเจ้าของบ้านอีกครั้งนะคะ ในส่วนของราคานะคะหนึ่งเดรฮัมก็คือจะอยู่ที่ประมาณเก้าบาทไทยนะคะ สำหรับหลังนี้เนี่ยยกตัวอย่างก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ต่อปีนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อปี ต่อเดือนก็เดือนละประมาณ หนึ่งแสน บาทค่ะ หลังที่สองอันนี้ก็คือจะเป็นโซนที่อยู่เหนือขึ้นมาจากอัลซาฟานะคะ อันนี้ก็จะอยู่ใกล้สนามบินขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ลักษณะบ้านภายนอกก็จะคล้ายๆกันแต่หลังนี้ก็คือจะใหญ่กว่านะคะ ข้อสังเกตที่ค่อนข้างชัดเจนคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบ้านวิลล่าเนี่ยค่ะจะลักษณะเป็น unfurnished นะคะ ก็คือไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆเลย ไม่มีแม้กระทั่งเอ่อในส่วนของเตาแก๊สหรือว่าจะเป็นตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่มีอะไรอยู่ในบ้านเลยนะคะ แล้วในบ้านเองเนี่ยก็ไม่มีไฟด้วยนะคะ ทำให้เราไม่สามารถมาดูได้ในเวลาที่หลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว เพราะบ้านก็คือจะมืดมองไม่อะไรไม่เห็นเลยอะค่ะ สิ่งที่มีให้ก็คือจะมีแค่แอร์อย่างเดียวนะคะ ที่ที่เราไม่ต้องติดเอง อันนี้ด้านนอกก็คือเหมือนกับหลังแรกนะคะ ก็คือเป็นสระว่ายน้ำที่หลายๆบ้านก็คือมาใช้รวมกันได้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในแล้วก็ชั้นสองของบ้านกันนะคะ ลักษณะบ้านจะค่อนข้างดูเก่านิดนึงนะคะ แต่ว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็มีการเรโนเวทไปบางส่วนแล้วนะคะ อย่างเช่นตู้เนี่ยก็คือจะเป็นแบบตู้ไม้สไตล์แบบเก่านิดนึงนะคะ มีระเบียงมองออกไปเห็นด้านหน้านะคะ ส่วนห้องน้ำก็มีทำใหม่แล้ว แต่ว่าไม่มีที่กั้นแล้วก็ไม่มีอ่างนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็คล้ายๆกันนะคะ ดีไซน์ layout มีระเบียง อันนี้จะเป็นระเบียงที่มองออกไปด้านหลังที่เป็นสระว่ายน้ำนะคะ ตู้ก็จะเป็นดีไซน์สไตล์เก่านิดนึงค่ะ โดยรวมก็คือดูบ้านมีอายุนิดนึงนะคะ แต่ว่าทางเจ้าของบ้านเขาก็มีการเรโนเวทบางส่วนให้มันอยู่ในสภาพที่ไม่เก่ามากค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแชร์ประสบการณ์การหาบ้านที่ดูไบนะคะยังไงท่านผู้ชมท่านใดถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ